กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้นะครับ เครื่องจะมีการตรวจสอบระบบก่อนใช้งาน ตอนนี้เข้ามาที่หน้าหลักนะครับ ต่อไปให้แตะที่หน้าจอ ให้มีเมนู Setting อยู่ด้านล่างครับ แตะที่คำว่า Setting นะครับ และแตะที่ลูกศรล่างขวา และแตะที่คำว่า Cal แตะที่ Cannula Resistance Cal มันจะถามข้อความนะครับ ต่ออุปกรณ์เรียบร้อยให้เปิดจุก นะครับ กดแตะคำว่า Yes เครื่องจะดำเนินการ calibrate สาย Cannula นะครับเพื่อจะให้ทราบว่าค่า flow ของ cannula นี้ให้ได้สูงสุดเท่าไหร่ นะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งน่าจะประมาณ ไม่ถึง1นาที ถ้า calibrate สำเร็จนะครับ มันจะมี กรอบข้อความสีเขียวขึ้นมาบ่งบอกว่าการ calibrate ได้เสร็จสมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นกรอบข้อความสีแดงแปลว่า calibrate มีการ fail อาจจะมีปัญหาว่าไม่ได้เปิดจุกที่ข้างฟิลเตอร์ไว้ ถ้าเป็น cannula ผู้ใหญ่ใช้เวลาคัน cal นานหน่อยอันนี้ฮะ calibrate เสร็จเรียบร้อย นะครับ แต่ ย้อนกลับไปหน้าแรกที่ลูกศรมุมบนขวา จะเห็นว่ามันขึ้นว่า 60 แปลว่า flow ที่สูงสุดใน cannula รุ่นนี้ได้ถึง 60